อย่าให้มันถึงแล้วก่อน
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไรเฮ้ย
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง นั่ง
นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยว นั่งลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งลง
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 นั่งลง ทั้งคู่
นั่งเหยียดขาไป
นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
นั่งลง
นั่งลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ขาลงไป
เดี๋ยว
เหยียดขา
นั่งลง
ตำรวจ
ตำรวจบอกให้เหยียดขาเหยียด
ครับ โอเคโอเคครับ โอเค
รู้รู้
ผม
เออ
อยู่ค่ะว่าตำรวจแต่เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เหยียดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึง นั่งลง
นั่ง
นั่งลง
ครับครับครับ ชื่ออะไร ชื่อ
ตอบได้ชื่ออะไร
ทั้งคู่เลยชื่อ
ทั้งคู่แหละใช่
เอาไหม
นั่งนั่งกับพื้น
ชื่อเหยียด
มานี่
พื้น
ขา เหยียดขา
เหยียดขาไป
พี่ครับใจเย็นๆพี่
ยกเครื่องไป
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
รวบคู่รักอดีตพระ LGBTQ เปิดบัญชีม้าและเช่ารถเชิดหนีจากพื้นที่ภาคอีสาน หลังหนีมากบดานที่จังหวัดราชบุรี 15 ธันวาคม 2567 ตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการตำรวจทางหลวง ได้ร่วมกันจับกลุ่มผู้ต้องหา 3 รายคือนายเอในความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนผู้อื่นในการกระทำผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และโดยทุจริต ใน B ในข้อหายักยอกทรัพย์ และใน C ในข้อหาฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น โดยสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดได้ริมถนนเพชรเกษม ในพื้นที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นายเอและนายบีได้บวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จึงทำให้ชาวบ้านแจ้งเรื่องร้องทุกข์ให้ตรวจสอบพฤติกรรมดังกล่าว จากนั้นเจ้าที่ชุดสืบสวนได้ตรวจเช็คและทราบว่านายเอและนายบีมีหมายจับ และทราบว่าผู้ต้องหาได้ไหวตัวทัน และหลบหนีออกจากทางวัดไปแล้ว เจ้าที่ตำรวจสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาทั้งหมดได้หลบหนีออกจากวัด และมารับจ้างตัดอ้อยในพื้นที่ตัวเมืองราชบุรี จึงนำกำลังเข้าตรวจสอบ กระทั่งพบผู้ต้องหาขับรถยนต์ส่วนตัวออกมาจากไร่อ้อย จึงเรียกสอบถาม ขณะนั้นผู้ต้องหาพยายามจะขับรถหลบหนีแต่ว่าชุดจับกุมได้นำรถจอดขวาง และได้แสดงตัวพร้อมกับแสดงหมายจับให้ทราบ โดยขณะตรวจสอบพบชายต้องสงสัยก็คือในซีผู้ต้องหารายที่ 3 ยืนร้องไห้ท่าทางมีพิรุธจึงได้สอบถามชายคนดังกล่าวแจ้งว่าเป็นญาติกัน เจ้าที่จึงขอตรวจสอบบัตรประชาชน และพบว่ามีหมายจับถึง 3 หมาย เจ้าที่จึงจับกุมนายเอส่งศาลจังหวัดขอนแก่น และนายบีส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่น ส่วนนายซีส่งพนักงานสอบสวนสนลำผักชีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป.